ทิ้งเสียนั่นแหละ กลับจะเป็นประโยชน์ ภิกขุทั้งหลาย สิ่งใดไม่ใช่ของเธอ สิ่งนั้นเธอจงละมันเสีย สิ่งนั้นอันเธอละเสียแล้ว จักเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่เธอ ภิกขุทั้งหลาย อะไรเล่าที่ไม่ใช่ของเธอ ภิกขุทั้งหลาย จักขุไม่ใช่ของเธอ เธอจงละมันเสีย จักขุนั้นอันเธอละเสียแล้ว จักเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่เธอ ภิกขุทั้งหลาย โสตะไม่ใช่ของเธอ เธอจงละมันเสีย โสตะนั้นอันเธอละเสียแล้ว จักเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่เธอ ภิกขุทั้งหลาย คานะไม่ใช่ของเธอ เธอจงละมันเสีย คานะนั้นอันเธอละเสียแล้ว จักเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่เธอ ภิกขุทั้งหลาย ชิวหาไม่ใช่ของเธอ เธอจงละมันเสีย ชิวหานั้นอันเธอละเสียแล้ว จักเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่เธอ ภิกขุทั้งหลาย กายะไม่ใช่ของเธอ เธอจงละมันเสีย กายะนั้นอันเธอละเสียแล้ว จักเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่เธอ ภิกขุทั้งหลาย มโนไม่ใช่ของเธอ เธอจงละมันเสีย มโนนั้นอันเธอละเสียแล้ว จักเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่เธอ ภิกขุทั้งหลาย เปรียบเหมือนอะไรอะไรในแคว้นนี้ ที่เป็นหญ้า เป็นไม้ เป็นกิ่งไม้ เป็นใบไม้ ที่คนเขาขนไปทิ้งหรือเผาเสีย หรือทำตามปัจจัย พวกเธอรู้สึกอย่างนี้บ้างหรือไม่ว่า คนเขาขนเราไป หรือเผาเรา หรือทำแก่เราตามปัจจัยของเขา ไม่รู้สึกอย่างนั้นเลยพระเจ้าข้า เพราะเหตุไรเล่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เพราะเหตุว่าความรู้สึกว่าตัวตนของตนของข้าพระองค์ไม่มีในสิ่งเหล่านั้นพระเจ้าข้า ภิกขุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น จักขุไม่ใช่ของเธอ เธอจงละมันเสีย สิ่งเหล่านั้นอันเธอละเสียแล้ว จักเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่เธอ ภิกขุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น โสตะไม่ใช่ของเธอ เธอจงละมันเสีย สิ่งเหล่านั้นอันเธอละเสียแล้ว จักเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่เธอ ภิกขุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น คานะไม่ใช่ของเธอ เธอจงละมันเสีย สิ่งเหล่านั้นอันเธอละเสียแล้ว จักเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่เธอ ภิกขุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น ชิวหาไม่ใช่ของเธอ เธอจงละมันเสีย สิ่งเหล่านั้นอันเธอละเสียแล้ว จักเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่เธอ ภิกขุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น กายะไม่ใช่ของเธอ เธอจงละมันเสีย สิ่งเหล่านั้นอันเธอละเสียแล้ว จักเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่เธอ ภิกขุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น มโนไม่ใช่ของเธอ เธอจงละมันเสีย สิ่งเหล่านั้นอันเธอละเสียแล้ว จักเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่เธอแล